นะครับ คือตอนแรกเนี่ยคนเยอะกว่านี้เยอะนะฮะ อยากจะบอกว่า วันนี้เราเตรียมเพลงดีๆไว้คอนเสิร์ตหลังหมดเลยนะฮะ คนที่ยังเหลืออยู่ มันกันแน่นอนนะครับก็ วันนี้สังเกตเห็นเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับว่าวันนี้เราไปพัทยามาใช่ไหมครับ ระหว่างทางขากลับเนี่ยปุ๊บ มีคนโทรเข้าหาพี่แจ็คบอกว่าเฮ้ยรถชนกันอยู่เนี่ยตรงขากลับเนี่ยตรงทางมอเตอร์เวย์เลยผ่านเข้าไปแล้วก็ผ่านไปเดินตามหลังเห็นปุ๊บเฮ้ยมีรถอยู่สองคัน รถ บี เอ็ม นี่ฝั่งเรานะครับขับ บี เอ็ม นะฮะอีกฝั่งนึงเป็น รถเบนซ์นะฮะแล้วก็มองไปเบนซ์อยู่ฝั่งโน้นโอ้โหเบนซ์เบนซ์พังพังไปทั้งแถบเลยนะครับคือแบบว่าชนแรงมากเลยไม่รู้ว่าขับมากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มามองรถฝั่งเราเห็นพี่ขานครับผม อยู่ริมอยู่ริมด้านซ้ายแล้วก็ขับผ่านพอดีนะครับอ่ายื่นหน้ามาเล็กน้อยนะฮะแล้วก็โบกมือบ๊ายบายให้ต้อนนะครับแล้วก็คิดในใจมองรถ บี เอ็ม ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะ สงสัยเขาจะรถเบนซ์อาจจะขับชนฝั่งที่ขานเข้านะครับ กันชน กันชนทำงานดีนะฮะ รถเป็นน้อยมากคนอยู่ในรถไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่โทษนะฮะโทษแซวเล่นครับแซวเล่นก็ขอเสียงปรบมือให้กับสปิริตอย่างแรงกล้านะฮะ ไหนๆจะต้องขึ้นขึ้นโรงพักแล้วก็ต้องขึ้นมาดูมินิคอนเสิร์ตอีกนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับผมจากใจจริงๆนะครับสปิริตดีมากๆนะครับอ่ะงั้นขอมอบเพลงนี้ให้กับ อะไร ไม่ต้องพูดเลยขอให้กับทุกๆคนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวบ้างจะได้ดูเท่าเทียมกันนิดนึง ความจริงไม่ได้เตรียมมาก่อนด้วยว่าจะมาเล่นเองแต่ว่าไหนๆก็มีกีตาร์แล้วเราก็เลยอยากลองเล่นดูบ้าง ระหว่างเราฉันนั้นรู้มันคงเป็นไปไม่ได้ระหว่างเราฉันนั้นรู้ระหว่างเราฉันเข้าใจโลกความจริงมันรุนแรงเกินกว่าใครจะรับไว้ฉันนั้นรู้ฉันนั้นรู้ว่าตัวฉันต้องห้ามใจไม่ได้ทิ้งเธอให้ยืนอยู่บนทางแสนไกล แต่ฉันยังคงเก็บเธอไว้ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างใน เมื่อความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจอยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป ฉันเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ขอบคุณครับ แค่นี้แหละ ความจริงเราไม่ได้กลับมาร้องเพลงนี้เราจะร้องอีกเพลงนึงนะครับเป็นเพลงของโซฟาเหมือนกันนะครับอ่ะมาฟังเพลง